อยู่โรงพยาบาลกมลค่ะ จะผ่ากีแล้วนะ ไม่เชื่อมาดูสิ <laughs> จิมิจิมิจิมิ
หนูหนูอยากหนูอยากมีเซ็กแบบมีความสุขแบบหนูขี้เกียจเติมเจลอ่ะ คุณหมอก็ไม่ confirm เหมือนกันว่าจะมีเยื่อเมือกไหมแปลงลำไส้มาต้องลึกทุกคนไม่ อันนี้คือไปเลิกนะคะ เสียใจเหมือนกันว่าทำไมตอนนั้นกูไม่รู้จักคุณหมอกมลวะ กูไปมุดหัวอยู่ตรงไหนวะทำไมกูไม่รู้จัก อันนี้มันยังมีความย่นของหนังอัณฑะอยู่อ่ะ มันไม่สวยอ่ะ ทีนี้เราก็แบบอ้าวแล้วไง คือตอนนั้นสับสนแล้ววุ่นวายมาก สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะในเรื่องของกีนะคะ <laughs> วัยรุ่นวุ่นกีเหนื่อยมากกับเรื่องกีของฉันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่มานั่งเล่านะคะ ที่เราเข้าไป consult นะคะ หรือว่าปรึกษากับคุณหมอกมลเนาะโรงพยาบาลศัลยกรรมกมลนะคะ คือคุณหมอเนี่ยค่อนข้างที่จะเขินกล้องนะคะ หรือว่าพูดไม่เก่งกับกล้องเนาะก็วันนี้ก็เลยแบบว่าเอาคำปรึกษาวันนั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันนะคะ ว่าเราจะทำยังไงบ้างมีปัญหาอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกคนก็จะได้เข้าใจกันไปด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่ม อี พี นะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าหลังจากที่เราไลฟ์สดนะคะในเรื่องของปัญหาเรื่องกีเนาะฉันมีปัญหาเรื่องกีจริงๆแกก็คือคนดูเยอะมากประมาณล้านคน
ล้านคน
นะคะในไลฟ์สดนั้นคือเป็นอะไรที่ตกใจแบบตกใจจริงๆว่าทำไมคนดูเยอะจังแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ให้คำปรึกษากันนะคะคือวันนั้นมีปัญหาในเรื่องของเจ็บจิ๋มเจ็บไม่ไหวแกเจ็บจิ๋มเพราะจิ๋มมันแบบเป็นเหมือนแผลปริอ่ะเออตรงแคมในนะคะอุ๊ยเราขออนุญาตใช้คำศัพท์ที่มันเป็นคำศัพท์ทางอวัยวะเลยนะคะทุกคนจะได้เข้าใจไปด้วยเนาะคือจริงๆมันไม่ใช่คำหยาบคายนะคะทุกคนเราก็แบบเอ้ยมันเป็นเฉพาะฉันหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นปัญหาอะไรคือแปลงเพศมาตั้งสองปีกว่าแล้วคือแบบทำไมเพิ่งมาเป็นนู่นนี่นั่นก็เลยแบบมันน่าจะเกิดจากกางเกงยีนหรือเปล่าเพราะว่าเราเป็นคนที่ก่อนหน้านั้นเราใส่กางเกงยีนแล้วเราไม่ใส่กางเกงใน <laughs> ยอมรับเลยตรงนี้ว่าอยู่ห้องก่อนเราไม่ชอบใส่กางเกงในก็จะใส่กางเกงยีนเดินไปมันก็น่าจะถูแล้วก็เป็นแผลก็เลยอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเวลาใส่กางเกงยีนหรือว่าใส่อะไรที่มันเป้าแต่เข็บมันแข็งๆอะทุกคนใส่กางเกงในด้วยอย่ามั่น <laughs> อย่ามั่นเนี่ยจะคือไม่งั้นมันเป็นแผลแน่นอนนะคะต้องระวังด้วยนะคะมันก็จะเจ็บได้เนาะ สำหรับในเรื่องของปัญหาก็เอาไว้ตรงนี้นะจ๊ะมาถึงเข้าเรื่องของเรานะคะก็คือในเรื่องของการที่เราไปปรึกษาแล้วก็ consult กับคุณหมอกมลเนาะ transgender หรือว่าคนที่แบบแปลงเพศหรือว่าสาวประเภทสองที่อยากจะแปลงเพศเนี่ยก็คงรู้จักคุณหมอกมลอยู่แล้วเนาะแบบดังแบบดังมากจริงๆคือคุณหมอเนี่ยเป็นหมอที่ผ่าตัดแล้วกีอ่ะไม่มีตะเข็บแผลคือตะเข็บแผลทุกคนเวลาผ่าตัดอ่ะมันจะเป็นรอยตะเข็บใช่ไหมเขาเรียกว่าตีนตะขาบอ่ะเออมันแล้วแต่หมอนะบางหมอก็จะเป็นตีนกินตะขาบใหญ่มากโอ้ยเห็นชัดมากมองมาแต่ไกลก็คือเห็นเลยจ้าบางหมออย่างเช่นของเราเนี่ยเป็นรอยแค่รอยกรีดเออรู้ว่า ผ่าตัดมาแน่นอนแต่ว่าของคุณหมอกมลเนี่ยก็คือเขามีเทคนิคแบบเย็บซ่อนแผลนู่นนี่นั่นอะไร something ก็คือจะไม่มีรอยตะเข็บโอ้เลิศแล้วเราก็เสียใจเหมือนกันว่าทำไมตอนนั้นกูไม่รู้จักคุณหมอกมลวะกูไปมุดหัวอยู่ตรงไหนวะทำไมกูไม่รู้จักเอออันนี้คือคือยอมรับว่าขออนุญาตด่าตัวเองเลยนะคะตอนนั้นเราทำการศึกษาไม่เพียงพอเนาะมาค่ะทุกคนนะคะก็คือสิ่งที่เราจะแก้นะคะก็คือแก้ทั้งสองส่วนเลยนะคะทั้งภายนอกรูปร่างของกีเรานะคะแล้วก็ภายใน กีเรา <laughs> เออแก้ทั้งสองส่วนเลยนะคะอย่างเช่นเราก็จะยกตัวอย่างจากภายในก่อนเนาะคือเราเนี่ยทำแบบกราฟมาแบบกราฟเนี่ยคือใช้อวัยวะเดิมเราทำให้กลายเป็นช่องสืบพันธุ์ช่องคลอดเทียมนะคะเอาไว้มีเพศสัมพันธ์นั่นแหละนะจ๊ะโดยที่ความลึกของเราเนี่ยอยู่ที่หกนิ้วเนาะเป็นแบบกราฟนะทุกคนจุดประสงค์ที่เราจะแก้ครั้งนี้คือเราต้องการที่จะให้ข้างในเนี่ยมันมีเยื่อเมือกเหมือนผู้หญิงซึ่งเยื่อเมือกนะคะตอนนี้เทคนิคในไทยอ่ะมันก็จะมีสองเทคนิคที่ฮิตๆกันเนาะก็คือการใช้ลำไส้นะคะลำไส้ใหญ่นะคะมาทำเป็นช่องคลอดเทียมของเรานะคะแล้วก็ใช้ ppv ppv เนี่ยถ้าใครได้ดูติดตามมาอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่ามันคือเยื่อบุช่องท้องก็คือเอาเยื่อบุช่องท้องของเราเนี่ยมาใส่ไปด้วยนะคะเพื่อที่จะมีเยื่อเมือกผลิตเยื่อเมือกได้นะคะแล้วก็นะคะเราเข้าไปปรึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณหมอเขาก็ให้คำยืนยันว่าการที่เราไม่ว่าจะเป็นเลือกอ่าลำไส้หรือว่าตัวเยื่อบุช่องท้องเองเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะถ้าเราเลือกลำไส้ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะแบบลำไส้จะผลิตเยื่อเมือกได้เยอะอ่ะมันแล้วแต่คนช่วงแบบแผลหายแรกๆแปลงเพศเสร็จใหม่แรกๆอย่างเงี้ยเยื่อเมือกเยอะแน่นอนแต่ว่านานๆเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ผลิตก็ได้ในบางคนมันแล้วแต่คนจริงๆคุณหมอก็ไม่ได้ confirm เนาะแล้วก็ตัว ppv เองคุณหมอก็ไม่ confirm เหมือนกันว่าจะมีเยื่อเมือกไหมนะคะเพราะว่าในบางกรณีหรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่มีเยื่อเมือกหรือมีก็มีน้อยมากๆทีนี้เราก็แบบเอาแล้วไงคือตอนนั้นสับสนแล้ววุ่นวายมากคือแบบเราก็บอกคุณหมอแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าเออหนูควรเหมาะกับอะไรนู่นนี่นะคุณหมอก็บอกว่าคุณหมอเองอ่ะเป็นคนผ่าตัดแต่ไม่ได้เป็นคนใช้กีเออเป็นคนไม่ได้ใช้จิ๊มินะคะคุณหมอก็ไม่รู้ว่ามันมีข้อดีและข้อเสียยังไงคุณหมอเลยแนะนำว่าให้เราเนี่ยไปปรึกษากับคนที่แปลงเพศในเรื่องของลำไส้หรือว่าเยื่อบุช่องท้องแล้วก็ตัดสินใจเอาเองนะคะก็อย่างที่บอกเลยทั้งสองเทคนิคนี้นะคะคือมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะเราก็เลยทำการนะคะทำกับพี่ตาลพี่ตาลเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเอเจนซี่ในการดูแลผ่าตัดเนาะเออก็จะดูแลเจนนิสอะไรอย่างเงี้ยก็เจนนิสก็แนะนำว่าพี่ตาลดูแลดีอย่างเช่นวันที่เราเข้าไป consult พี่ตาลก็เป็นคนคอยดูแลนะคะคอยให้คำปรึกษาเนาะก็คือน่ารักมากๆเราก็ขอขอบคุณพี่ตาลตรงนี้ด้วยนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับโรงพยาบาลเนาะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ด้วยนะคะสรุปเลยคือพี่ตาลเนี่ยเขาก็เชียร์ในเรื่องของลำไส้ให้เราเพราะว่าถ้าสมมตินะคะเราเลือกเยื่อบุช่องท้องเนี่ยก็คือความลึกนะคะจากเดิมเราอะความลึกอยู่แล้วหกนิ้วเนาะมันก็คงไม่ได้มากกว่าเดิมไปสักเท่าไหร่อะก็คงอาจจะได้หกนิ้ว หกจุดห้า ประมาณนี้ แต่ว่าไม่น่าจะเกินน่าจะแบบหกนิ้วเหมือนเดิมนะคะไม่ได้ความลึกเพิ่มแต่ทีนี้ความลึกทุกคนต้องท่องไว้นะคะมันอยู่ที่ช่วงตัวของแต่ละคนด้วยนะคะอุ้งเชิงกรานของเรานะคะมันไม่ได้เกี่ยวว่าเฮ้ยแปลงลำไส้มาต้องลึกทุกคนไม่อันนี้คือไปเลิกนะคะคือเราเห็นคนเข้าใจผิดเยอะมากจริงๆอ่ะคือเข้าใจผิดมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เราแปลงเพศใหม่ๆก็มีคนบอกว่าทำไมไม่แปลงลำไส้อ่ะได้ลึกกว่าเยอะมากเลยนะได้ถึงเก้านิ้วเลยนู่นนี่นั่นคุณหมอเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันและทุกคนเลยว่ามันอยู่ที่สรีระของร่างกายของเรานะคะไม่ใช่ว่าทุกคนแม่งตัวเท่าเราเนี่ยจะไปแปลงได้แปดนิ้วเก้านิ้วอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะมันจะทะลุถึงท้องอ่ะเดี๋ยวเรายืนให้ดูก็ได้นะคะวันนี้เสื้อยับนิดนึงสมมติเมื่อกี้เราอยู่ตรงประมาณนี้เนาะถ้ามันลึกมาประมาณเก้านิ้วเก้า แปด เก้านิ้วแกคือชนกระเพาะอ่ะโอ้มันเป็นไปไม่ได้ มันชนกระเพาะอืมมันชนกระเพาะแน่นอนนะคะคุณหมอใช้คำว่าอาจว่าถ้าเราผ่าตัดแก้ไขแบบส่องกล้องและใช้เป็นขออนุญาตเรียกว่าเทคนิคลำไส้เนาะมาเนี่ยก็อาจจะเพิ่มความยาวได้อาจจะแบบเจ็ดถึง เจ็ดจุดห้า โดยประมาณนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเงื่อนไขมันอยู่ที่ว่าเรื่องของสรีระของร่างกายของเรานะคะเราเน้นย้ำมาตลอดแล้วเราบอกคุณหมอว่าขอความลึกที่มันแบบทำความสะอาดได้ทุกคนคิดสภาพว่ามันเหมือนคล้ายๆขออนุญาตยกตัวอย่างเลยเนาะอาจจะเป็นการสมมุติที่ไม่ได้ถูกต้องไปซะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเหมือนเราใช้สายยางอะเออสายยางนี้มันก็จะเป็นสายยางที่อ่อนหน่อยเนาะลำทรงลำไส้นะคะแล้วพอมันสิ้นสุดอุ้งเชิงกรานไปปุ๊บอะพอมันยาวปุ๊บอะมันไม่มีอะไรที่มันจะแบบไปค้ำมันไว้อะมันงอแล้วมันงอปุ๊บอะตรงเนี้ยมันก็ยังสามารถผลิตเยื่อเมือกได้พอมันผลิตเยื่อเมือกได้มันก็จะขังอยู่ข้างในอะสิ่งสกปรกเยื่อมงเยื่อเมือกที่มันผลิตมาอย่างเงี้ยเวลาเราล้างอะเราต้องมีการสวนล้างฉีดน้ำเข้าไปใช่ไหมแล้วมันงออย่างเงี้ยน้ำมันเข้าไปไม่ถึงตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ตรงนี้ได้เราก็เลยบอกคุณหมอว่าเราขอความลึกที่มันทำความสะอาดได้และใช้งานได้จริงในเรื่องของภายในเสร็จแล้วเนาะใครที่มีเพื่อนหรือว่าใครที่แปลงเพศเสร็จแล้วนะคะมีประสบการณ์ในเรื่องของการแปลงเพศเนี่ยมาคอมเมนต์บอกได้เนาะว่าระหว่างลำไส้กับเยื่อบุช่องท้องเราควรอะไรดีตอนนี้ก็เอาจริงๆนะคือเทใจไปทางเรื่องของลำไส้เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะก็น่าจะได้ความยาวเยอะขึ้นแล้วก็ในเรื่องของเยื่อเมือกก็น่าจะแบบผลิตได้เยอะกว่าตัวเยื่อบุช่องท้องแล้วก็อย่างที่เราคุยกับคุณหมอเติร์กนะคะในคลิปก่อนเนี่ยลำไส้ข้อดีคือแข็งแรงไม่เหมือนเยื่อบุช่องท้องเยื่อบุช่องท้องเนี่ยต้องล้อออกมาแล้วก็มาทำเป็นเหมือนทรงกลวยทุกคนมาเย็บเป็นเย็บแบบต้องเย็บอะเหมือนกระดาษอะมันบางเท่ากระดาษ เอ สี่ อย่างที่คุณหมอบอกอะต้องเย็บเย็บมุมเย็บอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบลำไส้เราตัดมาทั้งยวงเลยเออตัดมาปุ๊บมันก็จะมีความแข็งแรงกว่านะคะคือแบบตัดมาปุ๊บใช้งานได้เลยแล้วก็การที่มันจะพังก็ก็ยากหน่อยนะคะเพราะว่าอย่างเช่นเยื่อบุช่องท้องก็มีบางกรณีที่ดูแลไม่ดีในช่วงแรกก็สามารถพังได้มาถึงนะคะในเรื่องของปัญหาของกลิ่นนะคะระหว่างตัวลำไส้และเยื่อบุช่องท้องเองคือเยื่อบุช่องท้องเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครทำอย่างเช่นคนรอบตัวที่เรารู้จักก็คือมีเปเปอร์นะคะน้องเปเปอร์ที่ทำนะคะแต่ว่าลำไส้เนี่ยมีคนทำเยอะอย่างเช่นพี่มากกี้นะคะหรือว่าเพื่อนที่อยู่ในเฟซนะคะที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเราไปถามมาเนี่ยก็คือถ้าเป็นลำไส้ถามว่ามีปัญหาเรื่องกลิ่นไหม ก็มีแต่ว่าแล้วแต่บุคคลอีก อย่างเช่นคุณหมอก็บอกเหมือนกันว่ามันแล้วแต่บุคคลที่จะมีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นเนาะถ้าเราทำความสะอาดส่วนล้างทุกวันอะไม่มีกลิ่นแน่นอนอาจจะเป็นกลิ่นคาวของเยื่อเมือกเล็กน้อย อันนี้ก็ขออนุญาตไม่ตอบเพราะว่าก็ยังไม่แก้ไข เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าสตังแบงค์แก้ไขปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะมีกลิ่นหรือเปล่า มันก็คงไม่แบบโอ้ไม่ได้เหมือนทางอุจจาระทางทวารหนักอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเราย้ายตำแหน่งมันมาแล้ว แต่ว่ากลิ่นเยื่อเมือกกลิ่นอะไรเนี้ยก็คงมี อันนี้ที่เราสมมุติฐานนะคะหรือว่าแบบเป็นการคาดเดาเนาะคาดเดาไว้ก่อนนะจ๊ะแล้วก็ในเรื่องของตัวอ่าเยื่อบุช่องท้องเนี่ยเปเปอร์บอกว่าไม่มีกลิ่นเลย คือช่วงแรกอะช่วงที่แปลงเพศมาแรกๆอะยังหายไม่ดีก็มีกลิ่นอืมก็จะมีกลิ่นแผลกลิ่นนู่นกลิ่นนั่นกลิ่นนี่แต่ว่าช่วงเนี้ยเปเปอร์บอกว่าหนูกล้าการันตีว่ามันไม่มีกลิ่นเลย ทีนี้แหละมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกนะคะ ระหว่างเยื่อบุช่องท้องนะคะหรือว่าลำไส้ดีจบปัญหาภายในไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนมาถึงภายนอกกันบ้าง อันนี้แหละมึงเอ้ยชุดใหญ่ไฟกระพริบมาก คือแก้ชุดใหญ่ไฟกระพริบมาก อย่างที่เราบอกเลยว่าของเรามันไม่ได้เละเทะมันไม่ได้พังมันก็ยังสมมาตรแต่มันไม่เป๊ะอย่างที่เราบอกตามคำที่คุณหมอสรุปที่จะแก้ให้เลยนะคะ คือมีหนึ่งนะคะแคมนอกมีความย่นไม่ตึงต้องดึงให้ตึงนะคะ มันจะได้เหมือนจิมิจะได้สวยนะคะ อันนี้มันยังมีความย่นของหนังอัณฑะอยู่อ่ะคือใช้หนังอัณฑะใช่ปะมันยังมีความย่นมันไม่สวยอ่ะสองนะคะ ดึงท่อปัสสาวะ เพราะว่าท่อปัสสาวะของคุณหมอเชษฐวุฒิเนี่ยเขาทำไว้ให้ลึกมันลึกเข้าไปประมาณนิ้วนิ้วหนึ่งประมาณนั้นอ่ะพอมันลึกปุ๊บอะทุกคนเวลาเราฉี่อ่ะมันก็จะเปิดภายในพอเปิดภายในเนี่ยนี่แหละมันคือต้นตอของกลิ่นเพราะว่าทุกครั้งที่เราสวนอ่ะเขาเรียกอะไรนะ dilation อ่ะใช้แท่งอ่ะข้างในไม่มีกลิ่นนะข้างในไม่มีกลิ่นเลยของเราอ่ะข้างในแบบข้างในจริงๆอ่ะแต่มันจะมีกลิ่นอีตรงตรงตรงที่แบบนี่แหละอย่างที่เราบอกก็คืออ่ามันจะมีความลึกเข้าไปพอลึกเข้าไปประมาณสักนิ้วหนึ่งอะไรเงี้ยจากเขาเรียกนะปากทางช่องคลอดเทียมเราเนี่ยลึกเข้าไปประมาณนิ้วกว่าจะถึงจะมีท่อปัสสาวะตรงนี้เนาะคุณหมอเขาทำท่อปัสสาวะให้ตรงนี้พอเราฉี่เนี่ยมันก็จะเปื้อนตรงเนี้ยเปรอะตรงนี้มันอาจจะไหลย้อนเข้ามาอีกนิดนึงอีกประมาณนิ้วนึงมันจะมีความมีกลิ่นกลิ่นในที่นี้อย่างที่เราบอกเลยว่าวันไหนถ้าไม่ได้กินอะไรกินอาหารที่ healthy ก็จะเป็นกลิ่นฉี่กลิ่นเค็มปกตินะคะแต่ว่าถ้าสมมติกินพวกยำปลาลงปลาร้าอืมทิปปลารสมาเองจ้ะแม่นะจ๊ะยำมาเองจ้ะแม่ยำปลาร้าหนึ่งจ้ะตรงนี้เลยค่ะคุณนึกว่าคุณนึกว่าร้านยำอยู่ตรงนี้เลยจ้ะแม่ก็คุณหมอก็จะดึงท่อปัสสาวะมาข้างนอกอันนี้แหละงานใหญ่ของคุณหมอเหมือนกันแต่ถามคุณหมอแล้วเอาแล้วเปอร์เซ็นต์อะที่จะไม่ติดมีเปอร์เซ็นต์ไหมพี่ตาเขาถามเออคุณหมอเลยบอกว่าส่วนใหญ่ทำมาก็ติดทุกคนนะอ่าเราก็โล่งแต่ว่าอาจจะไม่ติดทุกคนมาลุ้นกันคือการแก้จิมมี่กูรอบนี้บอกเลยว่าเป็นการลุ้นแบบลุ้นลุ้นในลุ้นในลุ้นในลุ้นไปอีกคือแบบทุกคนต้องส่งกำลังใจมาให้เรานะคะคอมเมนต์มาเดี๋ยวนี้นะคะกดเก้าเก้าสาธุจ้าแม่โอเคนะคะยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดแค่นั้น บริเวณ clitoris จีมิของเราเนี่ยเดี๋ยวเราเอารูปแปะเลยก็ได้ว่าจีมิของแต่ละคนอันนี้เป็นตัวอย่างของผู้หญิงนะคะมันก็จะมีความแตกต่างกันไปแล้วแต่คนจริงๆแล้วแต่สัญชาติแล้วแต่โอ้โหสรีระเลยแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าของเราเนี่ย clitoris น่ะมันค่อนข้างที่จะเรารู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปแล้วก็อยู่สูงเกินไปนะคะวิธีการแก้อาจจะดึงลงมาหน่อยหนึ่งได้หน่อยนึงนะแล้วก็เจียไม่เจีย clitoris เนี่ยค่อยคุยกันอีกทีนึงเพราะว่าถ้าเจียแล้วมันต้องมีปัญหาในเรื่องของความรู้สึกแน่นอนเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นหัวจูเก่าอ่ะเขาเอาหัวจูเรามาตัดแต่งให้เป็น clitoris เออมันคือจุดที่รับรู้ความรู้สึกอีกหนึ่งจุดนะคะแล้วก็ hood hood คือตัวที่คุม clitoris เนี่ยก็ต้องแก้แก้ไขเหมือนกันอันนี้ก็ต้องแก้ไขแล้วก็ด้านบนของ clitoris ก็คือมันเป็นเนินบริเวณของ hood ที่คุม clitoris นี่แหละก็อาจจะต้องเลาะผังผืดคือมันจะมีความผังผืดกึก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 อันนี้ต้องเลาะออกให้หมดคุณหมอบอกว่าอาจจะชาหกเดือนนะคะเป็นอย่างต่ำเนาะแต่ทีนี้ก็แล้วแต่บุคคลอาจจะแบบเออร่างกายเราอาจจะไม่ชาก็ได้แต่ว่าต้องบอกไว้เลยว่าสามารถชาได้สำหรับเรานะในเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยอย่างเช่นย้ายท่อปัสสาวะก็อาจจะต้องใส่ถุงปัสสาวะสองสัปดาห์ก็ไปลุ้นกันว่าเราจะได้ทำยังไงเนาะอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าก็คือนี่แหละมันคือการแก้ชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงๆแต่ว่าถ้าทำออกมาแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะตรงจุดประสงค์ที่เราอยากได้ก็ค่อนข้างที่จะ perfect นะคะ <sighs> เอาจริงๆคือ คือก็แอบเครียดเหมือนกันว่าวันนั้นก็คงแบบไหว้พระขอพรทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าการแก้ไขรอบนี้ขอให้มันออกมา perfect แล้วก็ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าถ้ามีปัญหาปุ๊บเนี่ยมันก็โอ้โหเรื่องใหญ่อะการผ่าตัดอะเราไม่อยากจะสลบอีกรอบนึงแล้วอย่างที่เราบ่นไปในคลิปหรือว่าในไลฟ์เนาะแล้วก็นะคะคือของเราเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าเราเคยบ่นไปว่าเราอะผอมมากตรงนั้นอะรู้สึกว่าผอมคือคุณหมอเก่าของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะขูดตอจนเกลี้ยงเกลี้ยงจริงๆเพราะว่าคุณหมอเชษฐวุฒิเนี่ยเขากังวลเรื่องตอแต่ว่าพอขูดไปปุ๊บแบบข้อเสียคือมันเหมือนหนังหนังหุ้มกระดูกอะคือคือมันไม่ได้เป็นทั้งทั้งทุกส่วนนะมันเป็นแค่ช่วงก่อนข้างบนตรงปากทางช่องคลอดอะเออตรงนี้จะค่อนข้างที่จะแบบผอมมากๆเลยอะอืมมีตอนมีเซ็กอาจจะเจ็บได้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเนาะเพราะว่าคือถ้าเรามีเซ็กกับบางคนก็อาจจะเจ็บแต่ว่ามันก็ไม่ได้เจ็บทุกคนนะคะเป็นอีกหนึ่งข้อเสียนะคะข้อดีของมันคือไม่มีตอนะคะก็คือแต่ข้อเสียก็คือแบบโอ้แห้งมากผอมมากเนื้อแทบไม่มีคือขูดออกหมดเกลี้ยงจริงๆโอเคทุกคนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการฉีดไขมันเนี่ยคุณหมอกมลก็บอกว่าของเราอาจจะยังไม่ต้องฉีดเนาะเดี๋ยวก็คงไปดูอีกรอบนึงว่าหน้างานว่าตอนที่แก้แปลงเพศแล้วเนี่ยเออจะฉีดหรือไม่ฉีดนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ถือว่าครบนะคะในเรื่องของแบบการแก้ทั้งภายนอกภายในก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันเนาะว่าเชียร์แบบไหนดีแล้วก็เก้าเก้าสาธุคันเข้ามาด้วยนะคะว่าแบบอุ้ยอย่ามีปัญหาอีกเถอะเหนื่อยที่จะสลบแล้วแก แล้วก็ในเรื่องของการแก้แปลงเพศเนี่ยก็คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้ อาจจะเป็นกันยาหรือเปล่าอะไรเงี้ยขอเคลียร์งานเสร็จก่อนนะคะ ก็ต้องมีคนแบบคุณแม่ต้องเข้ามาเฝ้าอะไรอย่างงี้นะจ๊ะก็ถ้าได้เห็นกันก็เดี๋ยวเรามารีวิวเนาะสุดท้ายแล้วเราก็คงอาจจะเลือกคุณหมอก็คงเลือกคุณหมอกมลเนี่ยแหละนะคะเพราะว่าเราไปปรึกษาแล้วแล้วเขาก็จด consult ทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างแล้วก็เราเห็นภาพว่าแก้ออกมาแล้วมันจะเป็นประมาณไหนเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็คุณหมอบอกไว้อยู่ว่าการแก้ไขเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนโฉมไปคนละอย่างเลยนะเพราะว่ามันก็ทำให้มันดีขึ้นเท่าที่จะทำได้นะคะแล้วก็สำหรับท้ายคลิปนี้นะคะเราก็อยากจะฝากนะคะคนที่อยากจะแปลงเพศหรือแก้ไขแปลงเพศเนี่ย ทำการศึกษาข้อมูลให้ดีที่สุดขนาดเราเลือกคือราคาแรงมากเลยนะถามว่ามีปัญหาไหมมันไม่ได้มีปัญหาเว้ยมันไม่ได้มีปัญหาแบบรบกวนนู่นนี่นั่นแผลก็หายดีไม่มีการติดเชื้อท่อปัสสาวะฉี่ได้ดีทุกอย่างคือดีแต่ว่ารูปร่างของเราเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะ perfect ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่สวยงามอย่างที่เราต้องการเราก็เลยอยากจะฝากทุกคนว่าหนึ่งคือเลือกหมอที่ชอบรูปร่างที่ต้องการเรื่องแผลเป็นอันนี้ก็ต้องศึกษาเนาะเรื่องท่อปัสสาวะก็ต้องศึกษาแคมนอกแคมในต้องศึกษานะคะภายในนะคะไปเลือกเอาแต่เราแนะนำว่ายังไงก็ต้องแบบอยากจะแปลงเพศอะครั้งแรกแล้วก็ให้มันจบอะเลือกลำไส้ไม่ก็เลือกเยื่อบุช่องท้องไปเลยยังไงอย่างน้อยมันก็มีเยื่อเมือกอะเพราะว่าถ้ามีกราฟแล้วมันไม่มีเยื่อเมือกแม่งไม่ไม่มีความสุขจริงๆ <laughs> อย่างที่เราบ่นไปในไลฟ์อะเราเอาช่วงในไลฟ์มาใส่ได้ปะ คือแบบตอนมีเซ็กแล้วแบบพอมันแห้งอะแกคือแบบกำลังจะฟินแล้วแบบเจลเสือกแห้งเออเจลแห้งไปปูแล้วแบบ โอ้ยเธอต้องเอาจูเอา เอาน้องออกมาก่อนแล้วก็เติมเจลเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็หมด feel อะเข้าใจคำว่าหมด feel ป่ะเออมันไม่ continue มันไม่ต่อเนื่องอะแกอันนี้ก็จะฝากให้ทุกคนไปคิดเนาะก็ถือว่าเรามาให้ข้อมูลแล้วก็ให้ทุกคนไปพิจารณาในการตัดสินใจอีกรอบนึงนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ